เดี๋ยวพี่ไปแย่งกินนะ
อ่าได้จะได้ลูกอมเลยล่ะ
เหมือนมีปมเลย
ได้แต่ขนม
หนึ่งสองสามเย่
สิบแปดคิวเด้อก่อนนิมนต์ครับ เปิดแล้ว
จับให้แม่ย่า
เหมือนเราเราเหมือนมีปมเนาะไหนไหนลูกอมอยู่ไหน
รางวัลปลอบใจ
นี่น้ำอม นี่แหละชอบอมก็เลยลูกอมอย่างนี้แหละ
เออ
โอ้ยรางวัลปลอบใจมาสั่น มามามาถ่ายรูปมา
ไอ้บอมได้อะไรไหม
ใจ
พี่บอมได้สองอย่างหนูโอเค
รางวัลปลอบใจค่ะ
อีทำไม
อันนี้จับให้เมย่านะ
เอารางวัลปลอบใจเอาให้ออกให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แพรวบัง โอ้ยตัวเบอเริ่มเลยดังบังกล้อง
เอลกำลังเลือกสรรอยู่อะ
หนูทำ remark ไปแล้วเมื่อคืนเนี้ย
สิบสี่
อันนี้ให้เมย่านะ
โอเค
โอ้ได้รางวัล
รางวัลปลอบใจ
ยี่สิบแปดค่ะ
นั่นไงนั่นไงอยู่ข้างหน้านะก้มลง
กูจับแล้ว
ให้แตงโมด้วย
ได้ลูกอม
อันนี้ของเมย่า
อันนี้ของเมย่า ถ่ายรูปทีเดียว
เดี๋ยวอยู่ฮะในหมีภูหมีชมพู
สนใจ
ไม่ไม่ค่อยใหญ่
เล็กเดี่ยวเล็กเดี่ยว เฮ้ย
ลูกอมด้วยนี่
จะเอาไปทับเลยเหรอ จะไปนั่งทับ
ห้าสิบสี่ค่ะ
ประมาณว่าอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
จะไปทำอะไร
พี่นึกว่าได้เลขห้า
เอาไปนั่งทับอย่างนี้แหม คือนอนนอนทับได้
อันนี้ของสนธยา
อ๋อ
ไปถ่ายรูปดิ
เมย่าพี่จับให้แกก่อนไหม
เอา
ได้ขนม
ขนมเป็นไรถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปมา
เออถ่ายเลย
ไปเร็ว
อันนี้ของเมย่า อันนี้ของเมย่า ไม่ใช่อันนี้เหรอ อันนี้ อันนี้ของอีสนธยา
ๆ หันหน้ามาค่ะ หันมาดีๆ อยู่นิ่ง ๆ ด้วย หนึ่งสอง โอเค
มุมนี้ไม่ค่อยสว่างเลยเนาะ
ใช่
มันไฟข้างหลัง
อันนี้ของสนธยา หรือเราต้องขยับมาตรงไฟนี้ก่อน อันนี้ของใคร
มันเป็นกับกล้องหมดเลยเป็นบอ
อันนี้ของใคร ของหนู
หมายเลขแปดค่ะ หมายเลขแปดได้ของพี่ หมายเลขแปดของพี่เชอร์
Easy easy อีกหนึ่งของ
ใครจับได้
ของไอ้เจ้าคอ
พี่
หนึ่ง
เอา
หนึ่งสอง
พี่ตี้ขายแฟบ
เอาเอาไปซักผ้าห่มหนูหน่อย
พี่ตี้ขายแฟบ
มาทำจับยัง
ยัง
มาจับเลย
หมดยังหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจับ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 
เอามือออกมาได้
ออกก็ได้พี่โป้แน่นอน
มีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นว่าได้รางวัลปลอบใจ
รางวัลที่น้องยังไม่ออกนะ
ฮะ
น้องก็บอกว่ารางวัลปลอบใจดีด้วย
เออ ไม่เป็นไรได้ซองใหญ่ไปแล้ว
อ๋อครับผม ขอบคุณครับ
ไอ้ไอ้ทาตั้งแต่ใบายสามไอ้ได้ซ้ำนี่ละ
ไม่ได้ปลอบใจนะดาวครับ
พี่เอลซองน้องไปไว้ตรงไหนเหรอ
อยู่ในกระเป๋าหลังนี่
นี่ของผมเอง
อุ้ย จะไม่ได้คุ้มมา
กลับลงมาให้น้องหน่อย
เออ
เห็นว่าน้องสูงก็ได้นะ
น้องก็ยืดอยู่ ว่ารางวัลปลอบใจ
น้องดาวไปยืนตรงนู้นเลยนั่น
สมกับที่น้องยื้อหน่อยนะ
รางวัลปลอบใจ
เอาเอาถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อยลูกถ่ายรูปหน่อย
น้องยื้อว่าสัน
โอ้โหดูแบบทางการมาก
โอเคหนึ่ง
พี่หายวันเลย เอ็มมันบัง
ความรู้สึกเนี้ย พี่เคยมาก่อน พี่โดนมาก่อน
หนูโดนคนแรกเลย
ไม่น่าร้อยเจนเลย เจนเดี๋ยวพี่ปลอบใจตอนเย็น
หมายเลขสิบสองของพี่แพทค่ะ
ลังหนึ่ง
นี่โชคดีจังเลย ได้ใครได้ของหนูเหรอ รางวัลปลอบใจที่เหลือหลายแต่ออกไปเถอะ
อุ้ย
ถ่ายรูปเลยค่ะ ถ่ายรูปหน่อย
ได้หม้อน้ำร้อนด้วย
อ่ะน้องแต้วมา น้องแต้วให้มันได้ของพี่นะลูก เย้
รางวัลปลอบใจอ่านเองเลย อ่านให้พร้อม
แต้วน้องแต้ว
เมย์จะจับแล้ว เวลาเราถ่ายต้องอย่างนี้นะ เวลาคุณถ่ายอย่างนี้นะ
ต้องจับเอาเองใช่ไหม
ต้องเอียงดูได้วยเหรอ
เปิดเองไหม
เอาคืนได้ไหม
รางวัลปลอบใจค่ะ ผมไม่ได้แช่งนะ ผมพูดจริง
พี่พี่โดนมาก่อน พี่รู้ พี่รู้สึกอยู่
รางวัลปลอบใจเชิญทางนี้
รางวัลก็ได้ลูกอม
น้องเมย์ค่ะลูก
จ้ะคะ
ภาวนาให้หนูได้ตุ๊กตาหน่อย
เอาดิ
รางวัลใหญ่ยังเหลืออยู่นะรางวัลใหญ่ยังเหลือ
ไม่ เดี๋ยวมันจะหมดเร็ว
มายัง
เบาๆลูกเบาๆเบาๆไม่ทันแล้วมั้งพี่เชย เนี่ยเดี๋ยวไปเอาขนมมากินนะ
เหลือแต่พี่โบ
นั่นสิ
ๆเหลืออยู่อะ
เอาให้พี่บีพี่บี
สีรัต
ถอยถอยพี่ไอถอยหนึ่งสอง
ๆยา
สี่
ของพี่บีนะคะ
โอ้ยอยากได้พัดลมเมื่อกี้อะใครได้
อันนี้ของพี่บีศิริรัตน์พี่บีศิริรัตน์ค่ะ
อารมณ์ไหนเราได้ของพี่
สิบหก
ได้หมายเลขสิบหกสิบหก
อ๋ออยากได้อะไร
อยากได้พัดลมไม่งั้นก็เงิน
พี่นิดพี่นิด
เขาเอาไปหมดแล้วเงินนะ
หนึ่งสอง
บอของเขาเขาฝากไว้
พี่ได้กันจะขอ
อ่าถัดไป
มาจับให้คนอื่นได้ของดี
ปอยมา น้องเอาให้น้องมาก่อน
มือดีมากเลยเธอเนี่ย ได้เบอร์อยู่ ได้เบอร์อยู่ ได้เลขอยู่
หมายเลขสิบแปดค่ะพี่เชอร์สิบแปด
ปีโป้
อยากมาจับตี
รูปนะคะหนึ่งสอง
ของเขาของเขาเขาฝากไว้
เข้าหมดแล้วออยออย
ปล่อยเร็วๆโว้ตัวเลขเลยนะเนี่ย ใช่เหรอวะ ใช่แล้ว
สี่สิบค่ะ
เท่าอายุเลย
สี่สิบ
รีคอนไปเยอะ
ถอยค่ะ ถอย
ขนมไม่กิน
โอเคหนึ่งสอง
เบื่อไอ้พวกถ่ายรูปแม่งเลย <laughs> อยู่ตรงนี้อะไรวะ
แกะแกะ
ไม่พี่แนท
เอาแกะคนนู้นคนนี้
ถูกมือพอดีอ้วนพอดี ลอย
น้อง
มันอ้วนเลยนะ
น้องที่รับสายอยู่อยู่ใคร
ทางนี้ค่ะรางวัลปลอบใจ
มีรางวัล
ถ่ายรูปกันหน่อยมา
ถ่ายรูป
ของพี่แนท
อันนี้ได้ของซุปเลยนะเนี่ย
เนี่ยซุปถือให้
ซุปอะไร
ซุปถือให้
มาแล้วกับเสื้อมา รางวัลปลอบใจ เนี่ย
ใจ
รางวัลปลอบใจเชิญดิเชิญอะไรรางวัลปลอบใจคือกัน
เจอดิ ยัง
ไม่
พี่แนท
จับยังไงก็ได้แต่แล้ว
ให้เจ้าไอ้ฐานจับที่หลัง
รางวัลปลอบใจ
รางวัล
สาม
ขนมใหญ่อยู่ยาย
ไปกินเนี่ยไม่เลย
พี่โอ้
โอ้
โอ้ยยังไม่เห็นลุงพอดี
พี่นี่จับให้เจนะ
ถอยหน่อยครับ
ลูกไม่กินลูกกินแต่เหล้า
โอเค
ไม่
หญิง ไป
ใครนะ
ไอเจ
ไม่ได้ทำลาย
เอาเลยค่ะจับหมดแล้วค่ะ
ก้อยมาจับยัง
ตรงเที่ยงใส่หัวแรง
เดี๋ยวตุ๊กตาเหรอคะ
ๆโอ้ได้เบอร์ด้วยได้เบอร์สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดค่ะ
นั่นไงตั้งตั้งอยู่นั่นนะโอ้ยตั้งอยู่นั่นนะ
นี่ได้ของ
อุ้ยขนมน่ากิน ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปหนึ่งสองโอเค
พี่นิดเอาเบอร์เจ็ดนะ ให้หนูเบอร์เจ็ดนะตุ๊กตาตุ๊กตา
manager ก็ไม่ไม่ใส่รองเท้าเลยถ่ายรูป
เหนื่อยเหนื่อยปวดขา
พี่พี่พี่ MD แล้วก็พี่ manager จับ
จับแล้วได้ลูกอม
ได้รางวัลปลอบใจ
ไม่เป็นไรลูก
ตรงนู้นตรงนู้น
ได้ค่ะ
ได้รางวัลปลอบใจ
ใจค่ะอยากไม่ค่ะหนึ่งห่อค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับ
ใครมองว่าตัวเลข
ถอยหน่อยหนึ่งสอง
ใครมองรอบ
โอ้ยมือมือบัง เอาไว้นะคะหนึ่งสองสามโอเค
อันนี้กล้องใคร
เชื่อ
อ๋อ
ได้อะไรคะ
อ้อมมองเหรอ
ได้
ได้รางวัลปลอบใจแล้ว
อยู่ในถุงนี้ค่ะ นี่นะควรเอาอะไรนะจะเอา home theater home theater
Home theater ไม่เหลือแล้ว
ตอนเนี้ยมันออกไปแล้ว เหลือพัดลมเหลือพัดไฟฟ้า
ก็ได้ พาไปป่ากันได้แล้ว
ไม่ต้องเรื่องมากหรอก รางวัลปลอบใจไป
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าแนมเนี่ยเอาไหม
เราต้องก้มลงเลยต่ำๆหน่อย ไม่ถึง แต่คือว่าให้เขาเปิดเอาโลด โอ้ยจะ
ลูกโอม
กำลัง
ใช่ไหม
นั่นแหละ home theater ไปไปอมแล้วก็ดู home theater ที่บ้านเราลูก
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสอง
เบรกคอก่อนนะครับเบรกคอก่อนนะ
กู พี่พี่เข้าใจความรู้สึกเลย เมื่อกี้
มีการไหว้พระก่อน
เมื่อกี้ไอ้ฝนก็ทำอย่างนี้แหละ
หนูอยากได้นี้ใช่ไหม
ยี่สิบอันนั้นน่ะมันเป็นรางวัลพิเศษ
ไมลี่ไปค่ะอ่าไมลี่ไป
เออเอาอย่าเพิ่งค่ะหนึ่งสองโอเค
อันนี้หมายเลขอะไร
น้องๆที่กดพาสซีฟเป็นอะไรครับ
อันนี้หมายเลข
เห็นไหมหมายเลขสาม
สามสิบเจ็ด
กำลังจะบอกว่าวิทำไมเหมือนจับวาง
แอคทิวิตี้มา
อ่าเร็วเร็วเร็วเลย
หนึ่งสองโอเค
ถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ เอาไปลูก เอาตัวอินเร็วๆเร็ว
รางวัลปลอบใจจ้า
ทางนี้ค่ะลูก
สมฤดีเอารางวัลปลอบใจพอก็ได้ลูก
อ๋อ มันได้ซองไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ แล้วก็จริงจริงๆด้วย
จริง ๆ ด้วย